ขอบคุณครับส่งท้ายความสนุกสนานกับคอนเสิร์ตในผลงานเพลงสุดท้ายของหัวหน้าผู้นำทีมงานนามคุณใหญ่สุริยาหานสุรินทร์ขอให้ท่านเจ้าภาพจงเจริญ
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญคิดทองให้ได้ทองคิดเงินให้ได้เงินขอให้พี่น้องจงเจริญ เย้ ใครมีเท่าไรมีเท่าไรก็มีเท่าไรไม่ต้องควักสักแดงสักบาทเอาหัวใจมาก็พอไม่ต้องรอก็ขอประกาศว่างานนี้ของฟรีแน่นอนให้เจ้าภาพจงเจริญคิดทองให้ได้ทองคิดเงินให้ได้เงิน ขอให้พี่น้องจงเจริญ รวยๆเด้อพี่น้องเด้อ รินเข้าไปรินเข้าไปก็รินเข้าไปให้มันครบครบคนครบลันรินหัวใจมาให้กันดื่มดวงใจของกันและกันดื่มให้ความสัมพันธ์ยืดยาวให้เจ้าภาพจงเจริญคิดทองให้ได้ทอง คิดเงินให้ได้เงิน ขอให้พี่น้องจงเจริญ คนไทยด้วยกันผู้พันแน่นหนามาถึงเรือนมาเยือนถึงถิ่นมันต้องกินด้วยกันสักมื้อคนไทยด้วยกันผู้พันแน่นหนามาถึงเรือนมาเยือนถึงถิ่นมันต้องกินด้วยกันสักแบบเขมรกับยวนกับลาวถ้ามาบ้านเราอย่างเลี้ยงดูอย่างดี รินเข้าไปรินเข้าไปก็รินเข้าไปให้มันครบครบคนครบลัน รินหัวใจมาให้กันดื่มดวงใจของกันและกันดื่มให้ความสัมพันธ์ยืดยาวให้พี่น้องจงเจริญ คิดเงินให้ได้ทองคิดทองให้ได้เงิน ขอให้พี่น้องจงเจริญ ให้ด้วยกันผู้ปั้นเน้นหามาถึงเรือนมาเยือนถึงถิ่นมันต้องกินด้วยกันสักมื้อ คนไทยด้วยกันผู้พันเน้นหนามาถึงเรือนมาเยือนถึงถิ่นมันต้องกินด้วยกันสักแบนเขมรกับยวนกับลาวถ้ามาบ้านเราอย่างเลี้ยงดูอย่างดีเอ้า รินเข้าไปรินเข้าไปก็รินเข้าไปให้มันครบครบคนครบลัน รินหัวใจมาให้กันดื่มดวงใจของกันและกันดื่มให้ความสัมพันธ์ยืดยาวให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดทองให้ได้ทอง คิดเงินให้ได้เงิน ขอให้พี่น้องจงเจริญ คิดเงินให้ได้ทองคิดทองให้ได้เงิน ขอให้พี่น้องจงเจริญขอบคุณหลายๆครับ จำได้ครับ แม่ขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่แม่พี่บอนประหยัดไฟเว้ยครับผม สวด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 โอ้เห็นบละแมง โอ้ยผู้ขาละตกใจนึงไฟว่าหัน ขอบคุณครับ โอ้เรามาเก่งกันแต่ครับขอบพระคุณกำลังแรงใจพี่น้องญาติญาติที่รักเคารพทุกท่านเดือความหักความแพงสวัสดีลูกหลาอุ้ย สวยเหมือนเดิมนะ คิดฮอดลูกพวกล่ะ จากแดนเซอร์สาวสวยเป็นสาวเต้นหนาข้างล่างแล้วบ้านนี้ <laughs> ครับขอบคุณกำลังใจพี่น้องนะครับญาติญาติทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อดีใจปลื้มใจกำลังแรงใจพี่น้องที่อดตลับขับตะนอนนะฮะมาชมการแสดงรัตนศิลป์ตาเทราชเปิดวงนะฮะรอบพิเศษนะครับเพื่อต้อนรับพี่น้องเพิ่นมีงาน เพิ่นก็มีความศรัทธาเป็นบุญก็อยากได้หมอลำไปเฉลิมฉลองนะครับ ปรับมือเปลี่ยนมือมาจากเดือน ธันวา มกรากุมภามีนา จนว่าทางการเพิ่นกะอนุโลมพ่ออนุญาตให้จัดงานบุญใด วันที่1 เมษายนที่จะถึงนี้แสดงอยู่อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับแล้วก็วันที่3วันที่2กติไปพักแรมอยู่บุรครับอำเภอแก่งคอทั้งตำบลหน้าหนองทมอันนั้นเพิ่นกสลองอุโบสถวันที่3แสดงนะครับวันที่4ไปทางอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับแล้วก็ซุ่มเสียงว่ามือต่อไปเพิ่นสิให้เล่นหรือบออันนี้ก็ยังบ่ทันได้การันตีได้นะครับในโอกาสที่ต่อไปในเดือนเมษายนนี้นะครับแต่ว่าหลายหม่องเพิ่นก็ว่าให้เล่นให้แสดงได้จังวันที่16เมษายนอยู่ วัดโพชัยนะครับหลวงพ่อพระไสยหนองค่ายเพิ่นก็ว่าให้ทำการแสดงได้อันนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับหมอลำลูกๆชาวคณะรัตนศิลป์ตาเทราชนะครับเพราะว่าอาศัยปัจจัยน้ำพ่อแม่พี่น้องเป็นบุญเป็นท่านก็ได้นะครับมาเลี้ยงชีวิตครอบครัวเพราะว่ามีใจหักในศิลปะแขนงนี้นะครับซ้อมกันหลายมือพอสมควรนะครับแต่ก็ยังมีอันคลุกคลักเกี่ยวกับระบบไฟ เกี่ยวกับระบบเสียงนะครับเพราะว่ามันบ่ได้ซ้อมได้เล่นกันโดนนะครับไปห้างอยู่ <laughs> ว่าไปห้างก็ว่าได้เนาะครับอยู่บ้านโคกศรี นะครับหมอพ่อเวอร์ก็เรียกว่าเดี่ยงพังไปตั้งเป็น10หมอเศร้าหมอไปสอบมากก็ว่าแม่นสีแล้วแล้วยังมีอย่างอื่นติดต่อยมาว่าโอ้ยอีกแล้วยังเสียอีกยังบ้านเหมิดอยู่อันนี้ก็ถือว่ายังสู่ต่อไปเห็นพี่น้องมาเป็นแรงใจก็ดีใจนะครับอยากพี่น้องมีความสุขหลายๆขอบคุณช่อดอกไม้นะครับที่สวยสดนะครับโอ้ดอกกุหลาบผมทั้งแบ่งแดงๆให้ร่ำให้รวยเด้อนะครับให้เจริญก้าวหน้าคุณนายปินนะครับและกับพี่น้องทุกท่านนะครับสละปัจจัยคนละ100 บาทมาเป็นกำลังใจรัตนศิลป์พร้อมมือนี้ขึ้นนี้นะครับให้มีแต่ความสุขความเจริญนึกสิ่งใดก็ได้สมปรารถนาและก็ปลอดภัยจากโควิด-19 นี้น้ำกันนะครับให้อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีไม่แห้งให้ร่ำรวยร่ำรวยถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อพี่น้องนะครับรัตนศิลป์ไก่ได้น้ำแน่ให้รวยน้ำแน่นะครับฝากพ่อแม่พี่น้องขอบคุณทีมงานครูอัศลาโช จากลพบุรีนะครับน้องสาวอัศลาโชเอาน้องๆแดนเซอร์นะครับพี่น้องทุกคนตบมือให้กำลังใจจากครูอัศลานะครับผม เพิ่นตั้งใจแห้งๆนะครับแล้วก็เป็นคนรุ่นใหม่จริงๆนะครับสรรสร้างงานเพลงความสุขกับผีกับน้องอยากให้พี่น้องมวลๆจนได้เบรกไว้โอ้น้องลาเอาไว้ก่อนน้องลาเอาไว้ก่อนนะครับย่านการลงทุนสู่บ่ไหวเพราะว่างานกระซุ่มเสียงกันเลยวางสิแต่ว่าน้องเพิ่นมีใจอยากให้มีความสุขใหญ่พี่น้องได้พบกับสิ่งใหม่ๆหลากหลายนะครับการแสดงที่ปรับเปลี่ยนบทสิเป็นบทเพลงต่างๆแล้วก็ทีมงานอาจารย์นักดนตรีทุกท่านครับที่นะครับสั่งบทเพลงใหม่ให้รัตนศิลป์ตาเทราชขอเสียงปรบมือนะครับพี่น้องครับ นะครับเพิ่นก็ตั้งใจหลายครับแม่นสิบ่ได้เรียนเป็นนะครับเป็นเดือน2เดือนก็ยังมาคือเก่าครับนะฮะมาคือเก่าว่าสิมาเอาเฮาสิเปิดปลายอีกแล้วเด้มาเด้อเอื้นกันกับมาขอบคุณหลายๆนะครับเอากับงานเพลงสุดท้ายครับรัตนศิลป์ผ้ามวลครับส่งท้ายกับครูอัศลาโชครับ ขอบคุณมากๆครับรวยๆทุกท่าน
ขอขอบคุณผู้สนับสนุน